ผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ทางหลวงค่ะขับรถไล่ล่ารถบรรทุกขนดิน แอบบรรทุกดินเนี่ยน้ำหนักเกินไปถึงสี่สิบตัน
อืม
สุดท้ายจนมุมหนีไม่รอดทำยังไงคะจอดข้างทางเทดินทิ้งออกมาเลยค่ะ
ไปไหนเลยไปไหนเลย ทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้ คืบลิง คืบไปไปไปเลย เฮ้ย เอาได้เรียบร้อยเรียบร้อย ไปมันมีปืน
อะไรเนี่ยครับถึงขั้นทิ้งทิ้งรถพ่วงเลยเหรอ
โอ
ทิ้งรถพ่วงทิ้งดินทิ้งทุกอย่างหนีเลย
้
เออ
คุณผู้ชมคะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงค่ะเขาก็ขับรถสกัดจับรถบรรทุกพ่วงที่ขนดินคันหนึ่งหลบหนีไม่ยอมเข้าด่านตรวจชั่งน้ำหนักที่บริเวณอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
คือมันจะมีด่านให้ตรวจชั่งน้ำหนักไม่ยอมเข้า
อืม
อืม
หลบหนีเลี่ยงออกไปเขาก็เลยสกัดจับช่วงเที่ยงของวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยพอเริ่มจะรู้ว่าไม่น่ารอดแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหไล่สกัดจับแบบไม่หยุดยั้งคนที่ขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยตัดสินใจ จอดรถขวางถนนเลยนะคะ
อืม
ครับ
ขวางเสร็จไม่พอเทดิน
นี่ดัมเออ
ด้านหลังรถทิ้งลงไปเลย
ดัมดินลงเลยอ่ะ
อืมอยากกระถมที่ให้เขาอะเทเขาไปเลย ไม่ถามเจ้า
ผมไม่ได้สั่งใช่ไหม
ไม่ถามเจ้าของที่สักคำ
อย่างนี้เขา ทำลายหลักฐานไหม
เออเททิ้งไง
ก็น้ำหนักเกินไงเอาออกก่อนพอเอาออกปุ๊บไม่เกินแล้ว
เออ
ค่ะแล้วไม่จบนะเทดินทิ้งเสร็จไม่พอวิ่งหลบหนีไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งที่ขับมาจอดรับอ่ะ
ครับ
คือไม่ยอมอยู่ให้โดนจับหรือว่าสอบถามเลยเลยไม่เลยทิ้งเลยแล้วมีท่าทีข่มขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่อีกด้วย ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามนายสกลกาญจนากรนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่สองตากฟ้าท่านก็ให้ข้อมูลว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีชาวบ้านในพื้นที่มาร้องเรียนค่ะบอกว่ามีรถบรรทุกดินวิ่งงานก่อสร้างในพื้นที่ทำให้พื้นผิวถนนเนี่ยเสียหายที่สำคัญยังขับเร็ว
อืม
ก่อให้เกิดมลภาวะเป็นพิษในชุมชนส่วนชุดจับกุมเนี่ยชุดจับกุมเนี่ยมาจากส่วนกลางของกรมทางหลวงนะคะมีอำนาจตรวจสอบจับกุมทั่วประเทศการเข้าจับครั้งนี้แบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะได้ไปป้องปรามบรรดารถบรรทุกทั้งหลายที่ชอบบรรทุกน้ำหนักเกินแล้วทำให้เกิดความเสียหายแก่ถนนและชุมชน
ครับ
ส่วนคนขับรถบรรทุกค่ะหลังเกิดเหตุแม้ตอนแรกทำหนีนะคะตอนหลังเข้ามามอบตัวกับตำรวจสภ.ท่าตะโกแล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อืม
บรรทุกมาถึงเก้าสิบตัน
โอ้โห
น้ำหนักเขาห้ามเกินห้าสิบตันอ่ะ
ปกติประมาณสักห้าสิบตันห้ามเกินนี้ถูกไหม
อ่า
ใช่
อันนี้เกินมาสี่สิบ
ใช่เป็นเก้าสิบ
คือทั้งหมดเก้าสิบ
เกือบสองเท่าอ่ะ
แล้วถนนมันจะไม่พังได้ยังไง
นั่น
ใช่แล้ววิ่งเร็วด้วยอ่ะ
ชาวบ้านจะไม่ร้องเรียนได้ยังไง
เออ
คำถามถนนพังใครซ่อมภาษีพวกเราทั้งนั้นเนี่ยเอาไปซ่อมถนนนะฮะ
เออ เออ